หืม เอ๊ะ แปลกใจ เวลาเราเปิดไลฟ์สดไว้เนี่ยมันแบบมีคนรอได้ด้วยเหรอ มีคนรอหนึ่งคนอ่ะทุกคน ใครนะรอหนึ่งคน พิมพ์เข้ามาหาเจียหน่อยดิ เจียไม่สบายหลายวันนะคะ แล้วตอนนี้ก็นอนแบบหลายวันแล้วอ่ะ คิดถึง FC อ่ะ ตอนนี้32 นาทีนะเจียจะอยู่แป๊บเดียวนะคะทุกคน โอเค เพราะปกติเจียก็นอนแล้วนะ <laughs> อือฮึอือฮึหนึ่งคนน่ะคือใครเจียอยากรู้ <laughs> โอ๊ยแต่แล้วขอโทษ <coughs> อืม <coughs> อืมเจียไอไม่ใช่เลยหรอกเจียช่วงนี้เจียไม่สบายค่ะ มีหนึ่งคน <laughs> ใครนะ อ๋อคุณพานิพาเหรอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณเจไนเนตด้วย <coughs> เจียช่วงนี้เจียไม่สบายนะคะ คุณพานิพา คุณเจไนเนตคุณคักดีด้วย เออ เจียขอโทษนะ เจียไม่ได้มาทักทายเลย <laughs> เสียงแปลกไหม เสียงเปลี่ยนไหมคะ เป็นไง EP ล่าสุด เจียอยากมาคุยด้วยนะ เจียอยากมาคุยกับ FC <laughs> แต่ขอโทษด้วย ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อะค่ะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ปกติเจนอนแล้วนะ แต่เจอาแบบ นอนเยอะมาก FC ยอมรับนะ เจนอนเยอะมาก แล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่า <laughs> มันอิ่มอะ คิดถึง FC ไม่ใช่เลยหรอ คุณแจมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่สบายเหรอคะ ใช่ค่ะคุณแจม ไม่สบาย แจมไม่ค่อยสบาย อ๋อ ใช่ไหมคุณออโต้ คุณออโต้ถามดิ แจมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ โอเค เสียงแปลกๆไหม แต่วันนี้อยู่ด้วยไม่ได้นานนะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้มีไมค์นะคะ อือฮึอยู่นอกบ้านด้วยแหละ ค่ะ คือแบบเจมาดูฟ้า เจมามองดูฟ้า เพราะว่า เจนอนไม่หลับ แล้วปกติเจก็ต้องนอนแล้ว ปกตินอนทั้งวันแล้วอะ แล้ววันนี้มันฝนฟ้าครึ้มคะนองนะ ที่บ้านเจแล้วก็ ไม่มีดาวให้ดูเลย ฟ้าครึ้มแล้วก็ฝนก็แค่แบบ ก็ยังไม่ลงเม็ดนะคะ แต่มันเป็นฟ้ามืดอะ เจียนอนทั้งวัน กินยาแล้วก็นอนทั้งวัน แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ก็เลยออกมาข้างนอกบ้าน พอออกมาข้างนอกบ้านแล้วคิดถึง FC ไง เสียงเจียเปลี่ยนไหม เสียงเจียแปลกไหม <laughs> นะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณอลิส คุณวิเชอร์ด้วยนะ คุณออโต้ คุณคักดี ทานแล้วค่ะ ทานยาด้วยแต่เจียนอนไม่หลับค่ะ คุณคักดี โอเค คุณเจเดเนตเยี่ยมค่ะ เสียงดี โอ๊ย เสียงดีเลยใช่ไหม โอ๊ยจ้า ดีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวอัด EP ให้ฟัง เป็นหวัดค่ะ เป็นหวัดค่ะคุณแจม อีกสักหน่อยนะ เจแค่ออกมามองฟ้าเฉยๆเพราะเจนอนไม่หลับ ออกมามองฟ้าแต่มันเป็นฟ้ามืดครึ้มอะค่ะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวมากเลย อือฮึ อันนี้ก็ออกจากห้องแอร์มานะ <laughs> อะทุกคนหายหรือยัง โอเค ตอนนี้13คนนะคะ อยู่กับเรา เจะขอโทษนะ เจะไม่ได้มาไลฟ์สดเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าทุกคนคงคิดถึงเจนะ เจคิดถึง FC นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุงทิพย์คุณเฉลยเนตรคุณคักดี <laughs> ไม่สบายค่ะคุณคักดี ฟังเสียงดิ ฟังเสียงดิ <laughs> ไม่กล้าอัด อะไรนะ EP ต่อไป เพราะว่าเสียงไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้12คนนะอยู่กับเรา แจมาแป๊บเดียวนะคะ แจมาแป๊บเดียวนะ ทุกคน อือฮึอือฮึ เป็นหวัดค่ะคุณแจม แจมเป็นหวัดค่ะ โอเค วันนี้ก็นอนทั้งวันนะคะคุณแจม นอนทั้งวันเลย ก็เลยออกมาดูฟ้าหน่อย ตอนเนี้ย แต่ก็เป็นฟ้ามืดนะคะ ตอนนี้ที่บ้านแจฟ้ามืดค่ะ อือฮึอือฮึ ตอนนี้ฝนตกโปรยๆค่ะ โอ๊ยจ้าคุณชนเนตที่บ้านเจียฝนกำลังจะตกค่ะ ก็เลยเป็นร้อนอบอ้าว นะคะ ก็เลยเป็นร้อนอบอ้าว เจียอยากมาคุยด้วยอยู่นะสำหรับ FC นะคะ เจียอยากมาคุยด้วยอยู่ ไม่สบายใช่ไหม ใช่ค่ะ เจียไม่สบายค่ะคุณคักดี <laughs> แต่คิดถึง FC อ่ะ ตอนนี้เขียนนิยายเยอะมาก เขียนนิยายได้เยอะมาก แต่ อัดเสียงไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะทุกคน 5 นาทีครบแล้ว อ๋อ คุณขวัญตาก็มาแล้ว สวัสดีค่ะ กินยาต่อเนื่อง อะส่งยาใจเหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ส่งยาใจมาให้เหรอ คุณชนัยเนตรขอบคุณมากค่ะ มาพร้อมกับสายฝนอะที่บ้านคุณสุนันทาฝนตกเหรอคะ อือฮึอือฮึ เตรียมงาน100 วันเหรอคะ โอ้ เป็นกำลังใจให้นะ คุณสุนันทา สู้ๆนะ โอเค เจียก็ไม่สบายค่ะ คุณสุนันทา เสียงเปลี่ยนไหม รู้สึกไหม ตอนนี้เจียไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ ทุกคน เจียนอนทั้งวันแล้วเจียคิดว่าจะออกมานอกบ้าน แล้วก็มาดูพระจันทร์หรือว่าดูดวงดาว แต่ตอนนี้มันเป็นฟ้ามืดไง เจียก็เลยคิดถึง FC ค่ะ คุณสุนันทา เจียก็เลยลองไลฟ์นะ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวนะ เจียไม่ได้เตรียมพร้อมเลย แล้วก็ไม่มีไมค์ด้วย หายไป2 อาทิตย์กว่า คิดถึง แจาก็คิดถึงค่ะคุณแจม แจคิดถึง FC ดื่มน้ำอุ่นมากๆน้ำมะนาว น้ำผึ้งใช่ไหมคะคุณภักดี โอเค คุณบุญใช่ไหมคุณบุญใช่ไหมหายไวนะคะเจียค่ะขอบคุณค่ะคุณบุญ โอเคค่ะทุกคนเจียขออนุญาตนะเจียมาทักทายเฉยเพราะเจียมาดูฟ้า มาดูดาวแล้วก็คิดว่า <laughs> อาจจะดูพระจันทร์นิดๆหน่อยแต่เจียไม่เจอเลย เจียคิดถึง FC ก็เลย เข้ามาคิดถึง FC โอเคนะทุกคนนะเจียขออนุญาตนะเพราะว่าเสียงเจียยอมรับนะเสียงเจียใช้ไม่ได้เลย เสียงเจียใช้ไม่ได้เลย <laughs> ตั้งแต่ EP ที่8 EP ที่9ก็พยายามเต็มที่นะคะแต่เจอาดีอย่างหนึ่งเจอาเขียนนิยายได้เยอะมาก <laughs> แต่เสียงไม่ได้เจอาอัดไม่ได้เลย <laughs> โอเค ต้องขอโทษ FC ด้วยนะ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 ขอโทษจริงๆโอเคขอบคุณนะคะดูสิเจอาเข้ามาแป๊บเดียวเอง11 12คนเข้ามาทักทายเจอาเนี่ยขอบคุณมากนะคะคุณขนตาคุณเจรเนตคุณอภิญญาโอเคคุณพนิพาด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะตอนนี้เจอาไม่ได้ใช้ไมค์นะอาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนะเพราะเจอาก็เป็นหวัดนะคะโอเคเจขออนุญาตนะขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะคิดถึง FC นะคะคิดถึงคิดถึงคิดถึงรักรักรักเจรัก FC นะคะสวัสดีค่ะ เจขออนุญาตไปนอนก่อนยายเพิ่งกินยา <laughs> โอเคโอเคอ่ะคุณอลิสเข้ามาโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณขออนุญาตไปนอนพักผ่อนนะคะเพราะว่าจะกินยาแล้วก็นอนทั้งวันนี่นะกินยาแล้วก็ออกมาข้างนอกคิดถึง FC ไง คิดถึง FC นะคะคุณอลิส <laughs> คิดถึงมากขนาดในหมู่บ้านแห่งรักก็ไม่ได้ไปกระทักทายนะขอโทษที พยายามรักษาตัวเองให้เยอะที่สุดแต่เสียงก็ ยังใช้ไม่ได้นะ นะคุณอลินะขออนุญาตนะคะขออนุญาตโอเค คิดถึง FC ค่ะคิดถึงคิดถึงคิดถึงรักรักรัก จุ๊บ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 หลับฝันดีนะคะทุกคนหลับฝันดีค่ะเจียรักทุกคนนะ